สวัสดียามแลงค่ะ มากินข้าวมื้อเย็นกัน ผักน้ำพริก มีผักสดแล้วก็มีผักต้มด้วย กะหล่ำปีกับดอกแคเป็นสิ่งที่ชอบมาก เคี้ยวง่าย แต่ก็กินได้ทุกผัก ต้มจืดหน่อไม้อ่อนๆ แกงหมูสับ มะเขือนี่ไง มะเขือพวงเนี่ย มะเขืออ่อน มะเขือแกงเนี่ย ชอบมาก เป็นยาทั้งนั้นเลย กินได้ทุกวัย แกงไทยไม่เผ็ด เผ็ดน้อย ผักสลัด ผักสด คนจีนเขาจะปลูกไผ่เยอะ เต็มเขา ภูเขาจะมีแต่ต้นไผ่ เพราะฉะนั้นหน่อไม้จะเป็นอาหารโปรดของคนจีน คนจีนก็จะเอาหน่อไม้เนี่ย มากินสดด้วย ตากแห้งด้วย เก็บถนอมอาหารไว้ เพราะว่าเวลาหน้าหนาวหิมะตกหรือว่าหนาวเย็นผักมันจะไม่ บางอย่าง ผักมันจะไม่มี มันจะเก็บตัว ผักบางอย่างก็จะงามฤดูหนาว ผักบางอย่างงามฤดูฝนอะไรอย่างเงี้ย คนจีนก็จะชอบเอาผัก ตากแห้ง มัดเก็บไว้ใช้ไม้ตอกกันอะ แล้วก็หน่อไม้สดเขาก็ชอบเอามา คนจีนเขาจะชอบกับ ตุ๋นกับซี่โครงอ่อน กระดูกซี่โครง หรือก็สามชั้นแบบนี้ เพราะว่าไขมันมันจะทำฤทธิ์กับหน่อไม้ ไขมันจะทำฤทธิ์กับหน่อไม้ และน้ำซุปที่หวานๆ คนจีนเขาก็จะชอบตุ๋นไก่ เขาก็บอกว่าไก่เนี่ยเป็นยา เพราะฉะนั้นเราจะเห็นคนจีนเขากินไก่กินหมู เขารู้ว่าอาหารประเภทไหน อาหารจีนเนี่ย ครัวจีนเนี่ย สุดยอดไม่แพ้ครัวไทย เรื่องอาหารจีน เชฟจีน เรียกว่าเชฟฝรั่งยังทึ่งอาหารเอเชีย ดอกแค กะหล่ำปลีอ่อนๆ ไม่ได้เลือกขาวๆ ชอบกินกะหล่ำปลีที่ออกเขียว น้ำพริกปลาย่าง พอเราเผ็ด เผ็ดมากเราก็กินผักสด ผักสลัด ไว้กินกับของเผ็ด กินกับแกงกับน้ำพริก อือหือ Green oak Red oak หมดไปแล้ว ผักคอส ทุกท่านสุขภาพดีนะคะ พบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ